ไตรรงค์ธงไทยทิวไสวสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงิน ไม่ว่าพระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทย สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนห้องเตรียมอนุบาล สัปดาห์นี้มาเจอครูเพนกับครูไม้ค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยเรารักประเทศไทยค่ะ ประเทศไทยมีวัฒนธรรมประจำชาติเป็นเอกลักษณ์ของตนเองนะคะ เช่นธงชาติไทยนะคะ ภาษาไทย มารยาทไทย และอาหารไทยค่ะ ค่ะ สาระที่เด็กๆเรียนรู้มีอยู่ห้าสาระด้วยกันนะคะ สาระที่หนึ่ง ธงชาติไทยหรือธงไตรรงค์ค่ะ มีอยู่สามสีด้วยกันนะคะ สีแดงหมายถึงชาตินะคะ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ ค่ะ สาระที่สองนะคะ ชุดประจำชาติไทยค่ะ ชุดประจำชาติไทยนะคะ ได้แก่ชุดผ้าไทย เป็นชุดที่มีเอกลักษณ์เป็นของชาติไทยนะคะ จะสวมใส่ในวันสำคัญต่างๆ เช่น สวมใส่ชุดผ้าไทยไปทำบุญ ใส่ไปในวันสงกรานต์ และใส่ไปในงานวันลอยกระทงนะคะ สาระที่สาม การร้องเพลงชาติไทยค่ะ เราจะได้ยินเสียงเพลงชาติไทยเวลา แปดนาฬิกา พร้อมนำธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสา และเราจะได้ยินเสียงเพลงชาติไทยอีกครั้งในเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ พร้อมนำธงชาติไทยลงสู่ยอดเสานะคะ สาระที่สี่ คำทักทายค่ะ การทักทายแบบไทยเป็นวัฒนธรรมที่ดีงาม เมื่อเราเจอคนที่เรารู้จักเราก็จะยกมือไหว้แล้วพูดคำว่าผู้ชายนะคะ จะทักทายคำว่าสวัสดีครับ ส่วนผู้หญิงจะทักทายคำว่าสวัสดีค่ะนะคะ และสาระที่ห้า ชนิดของอาหารไทย อาหารประจำชาติไทยที่ทุกคนรู้จัก ก็คือต้มยำกุ้งนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆได้ระบายสีกันด้วยค่ะ ใบงานที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพธงชาติไทยค่ะ ใบงานที่สองนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพเด็กไทยไหว้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะคะ ใบงานที่สามนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นด้วยสีเทียนนะคะ ภาพเส้นโค้งนะคะ ค่ะ เเด็กๆระบายสีภาพให้สวยงาม แล้วก็อย่าลืมอัดคลิปหรือส่งรูปถ่ายมาให้คุณครู และเพื่อนๆดูด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยค่ะ ค่ะ สัปดาห์นี้ครูเพนกับครูไม้ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สัปดาห์นี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย